วันนี้มาตรวจที่นี่ครับเรามีแรงงานต่างด้าวที่เป็นแรงงานตามฤดูกาลอยู่หลายคนก็มาตรวจแล้วปรากฏว่าเป็น มีเอกสารมี border pass แล้วก็ใบอนุญาตทำงานทั้งหมดเลยครับเรียบร้อยดี
ชื่อความต้องการจ้างแรงงานตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเก้า คน โดยแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมาจำนวน หกพัน หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน
มาหกแสนกว่า
สัญชาติลาวจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หมดประเทศ
คน และสัญชาติเวียดนามจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน
มีทั้งหมดกี่คนนะ
มีประมาณสามสิบคน
สามสิบเลยเหรอมีที่สาขาข้างนอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คงเหลือแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ยังไม่เข้ามาดำเนินการณศูนย์บริหารจัดการการทำงานของแรงงานเมียนมาแบบเบ็ดเสร็จ
เกือบห้าแสน เกือบห้าแสน
จำนวนสามแสนสี่หมื่นสี่พัน
อืม ทั้งหมดหกแสนกว่า
เก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดแปดหก ของจำนวนแรงงานสัญชาติเมียนมาที่มาลงทะเบียน
แต่ว่าเขาทำงานที่นี่นานหรือยัง
ធ្វើការបានប្រហែលឆ្នាំហើយ
ឆ្នាំជាងហើយបង
หนึ่งปีกว่า
ไปเป้าหมายต่อไป ทั้งหมดเลยครับเนี่ยถูกต้องหมดเลยให้บอกว่ามีอยู่ประมาณสามสิบคนครับเป้าหมายต่อไปเป็นร้านอาหารที่เรามีเป้าอยู่แล้วนะครับไปสืบสวนไปหาข่าวไปแล้ว ก็จะไปดูนะครับวันนี้ว่ามีไหมมีแรงงานที่ผิดกฎหมายไหม ไปกับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดครับแล้วก็หลายหน่วยงานกองกรมนจังหวัดก็ไปแล้วก็ ภูธรจังหวัดเนี่ยท่านรองผู้กำกับนั่งอยู่ด้านหลังนะครับที่ไปก็หลายหลายหน่วยงาน มาถึงแล้วครับ ที่หมายสองโอ้ร้านนี้ กว้างขวาง ใหญ่มากๆเลยครับปกติเปิดทำการช่วงไหนครับ บ่ายสามเป็นต้นไป ประมวยเนี้ยแปลว่าสิบเอ็ดคน เห็นเอกสารที่เขาถือมาก็รู้แล้วครับว่าเขาอยู่แบบถูกกฎหมาย เป็น border pass กับใบอนุญาตทำงาน แบบเช้าไปเย็นกลับจังหวัดที่มีอยู่ชายแดนครับชายแดนกัมพูชาก็จะมีแรงงานประเภทนี้อยู่เยอะนะครับก็ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้หลายๆท่านนะครับ ได้ทราบว่าที่เห็นเขาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ตามร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีใบอนุญาตทำงานแบบนี้นะครับ นี่ก็มีใช่ไหมครับ มีเขามาวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยได้รับอนุญาตให้อยู่ถึงวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจูน
สี่ร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนาะ
ค่าแรงขั้นต่ำที่นี่เท่าไหร่นะครับ
สามสามร้อยสี่สิบสี่
จ้างถ้าจ้างมากกว่าเนี่ยผิดกฎหมายไหมครับ
โอ้ดีเลยครับใช่ไม่
ดีแล้ว เป้าหมายที่สองวันนี้ก็เป็นร้านอาหารเป็นร้านหมูกระทะที่นี่นะครับเป็นร้านใหญ่มากๆเลยมีแรงงานกัมพูชาอยู่สิบเอ็ดคน ก็ตรวจทั้งหมดละสิบเอ็ดคนเรามาแบบไม่ได้แจ้งนะครับก็ถือว่าโอเคเขาจ้างแรงงานที่ ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีความผิดอะไรเลยครับหน่วยงานที่มาตรวจนี่ก็มีหลายหน่วยครับที่เขาตามทำตรวจตามหน้าที่อย่างตมของผมเนี่ยก็มาตรวจในเรื่องการอนุญาต จัดหางานจังหวัดก็ตรวจใบอนุญาตทำงาน แรงงานจังหวัดก็ตรวจเรื่องการสอบถามเรื่องค่าจ้างนะครับหรือว่าพวกทำประกันสุขภาพประกันสังคมอย่างเงี้ยนะครับก็จะแบ่งแยกหน้าที่กันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าบูรณาการเป็นทีมนะครับทีมที่จะออกมาตรวจในแต่ละครั้งก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวไปเป้าหมายสามครับทำไมต่อไปอีกยังไม่จบนะครับยังมีอีก
ร้านอาหารนี่ไม่ได้หน้ารถไฟอ่ะ
ทางทางรถไฟ
มันมันจะมีในระ
เป้าหมายที่สามในวันนี้ก็มาที่นี่ครับจะไปดูกันนะครับว่ามีแรงงานที่ผิดกฎหมายไหม ถ้าสิบปีจะสีชมพู
สีออกชมพูชมพูนิดๆขาวๆแล้ว
กว่านี้
ไออันนี้เขาทำมาจากไหน
จุดที่สี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างสถานีรถไฟซึ่ง ตามข้อมูลมีแรงงานต่างด้าวทำงานที่นี่อยู่หนึ่งคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอยู่แบบถูกกฎหมายไหม ครับเดี๋ยวดูเนื้อในนะครับว่าเขาอยู่ถึงนี่นะครับเป็นตาล่าสุดที่เขาได้รับอนุญาตให้อยู่ก็ถึงวันที่เก้า November สองพันยี่สิบสี่มั้ง นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นวีซ่าสงวนสิทธิ์ที่เขาจะต้องใช้เวลาเดินทางกลับบ้านครับตอนนี้ใช้ไปแล้วตราสุดท้ายที่เขา เข้ามานี่ก็คือเข้ามาวันที่สิบสอง เมษาได้รับอนุญาตให้อยู่ถึงเพื่อทำงานครับถึงวันที่สิบเอ็ด November สองพันยี่สิบสี่ก็โอเค โอเคนะครับวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วคงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามช่องพี่บำไว้ได้ประโยชน์แน่นอนครับผมสวัสดีครับ